ห้องเรียนทิพย์คณิต for you ชั้นป หนึ่ง ภูมิใจเสนอ กรอบสิบ จิ๊บจ๊อย ภาพและเสียงโดย คุณครูภารวีค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนการใช้กรอบสิบกันนะคะเด็กๆ เอ๊ะ กรอบสิบหน้าตาเป็นอย่างไรกันนะ เริ่มจากตุ๊กตาหมีสี่ตัว ใช้กรอบสิบแสดงจำนวนได้ดังนี้ หนึ่ง สอง สาม และสี่ค่ะ ขนมเค้กเจ็ดชิ้น ใช้กรอบสิบแสดงจำนวนได้ดังนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงการลบ โดยใช้กรอบสิบ จะเป็นอย่างไรนั้น แบบนี้ต้องติดตามกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ คุณยายมีจานเก้าใบ ทำแตกไปหนึ่งใบ คุณยายเหลือจานกี่ใบ ในกรอบสิบ เรานำวงกลมมาวางตามช่อง ได้เก้าช่อง และกากบาทออกไปหนึ่งช่อง ประโยคสัญลักษณ์การลบ เก้า ลบหนึ่ง เท่ากับแปด มีนกเกาะบนกิ่งไม้ เจ็ดตัว บินไปห้าตัว เหลือนกกี่ตัว จากกรอบสิบ เรานำวงกลมไปวางไว้ เจ็ดช่อง และกากบาทออก ห้าช่อง ประโยคสัญลักษณ์การลบ เจ็ด ลบห้า เท่ากับสอง มีส้มสิบผล กินไปสี่ผล เหลือส้มกี่ผล ในกรอบสิบ เราวางวงกลมไว้เต็ม สิบช่อง จากนั้นกากบาทออก สี่ช่อง ประโยคสัญลักษณ์การลบ สิบ ลบสี่ เท่ากับหกค่ะ ให้เด็กๆลองหาผลลบด้วยกรอบสิบกันนะคะ ถ้าในบ้านมีเด็กหลายคน แข่งขันกันเป็นเกมก็จะสนุกดีนะ ข้อที่หนึ่ง หกลบสองเท่ากับเท่าไหร่ ในกรอบสิบเราวางวงกลมไว้จำนวนหกช่อง จากนั้นกากบาทออกไปสองช่อง นับช่องที่เหลือ หกลบสองเท่ากับสี่ ถูกต้องนะครับ ข้อที่สอง สามลบสามเท่ากับเท่าไหร่ ในกรอบสิบเราวางวงกลมไว้สามช่อง คราวนี้เป็นรูปสิงโตน่ารักใช่ไหมคะ และเราก็กากบาทออกไปสามช่องเช่นกัน นับช่องที่เหลือไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น สามลบสามเท่ากับศูนย์ ถูกต้องนะครับ ข้อที่สาม สี่ลบสามเท่ากับเท่าไหร่ ในกรอบสิบครั้งนี้ เป็นรูปดอกมุราคามิ กากบาทออกไปสามช่อง นับช่องที่เหลือ สี่ลบสามเท่ากับหนึ่ง ถูกต้องนะครับ ข้อที่สี่ เจ็ดลบห้าเท่ากับเท่าไหร่ คราวนี้เป็นรูปอะไรนะ โดนัทแสนอร่อยเจ็ดชิ้น กากบาทออกไปห้าชิ้น นับชิ้นที่เหลือค่ะ เจ็ดลบห้าเท่ากับสอง ถูกต้องอีกแล้วนะครับ ข้อที่ห้า สิบลบห้าเท่ากับเท่าไหร่ คราวนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย ลูกบอลสิบลูก กากบาทออกไปห้าลูก นับลูกที่เหลือค่ะ สิบลบห้าเท่ากับห้า ถูกต้องนะครับ ข้อที่หก แปดลบสี่เท่ากับเท่าไหร่ คราวนี้เป็นรูปลูกบอลหน้าสิงโต แปดลูก กากบาทออกไป สี่ลูก นับลูกที่เหลือค่ะ แปดลบสี่เท่ากับสี่ เก่งจัง ถูกต้องแล้วครับ ข้อที่เจ็ด สองลบศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ สมายบอล สองลูก แต่เราไม่ได้กาออก สองลบศูนย์เท่ากับสอง ใช่หรือเปล่าเนาะ ถูกต้องนะครับ จำนวนใดๆที่ลบด้วยศูนย์จะมีค่าเท่าเดิมเสมอ ก่อนจากกันขอกล่าวขอบพระคุณ ข้อมูล และรูปภาพจากเว็บไซต์เหล่านี้ แล้วพบกันใหม่กับคลิปการสอนต่อไป จะเป็นเรื่องใดนั้นเด็กๆต้องติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ